แบบนี้สิวะของจริง ล่าสุดครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กำลังจะปิดดีลยอสโก้กวาร์ดิโอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ล่าสุดครับก็มีการรายงานข่าวว่าตอนนี้ครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้จ่อจ่อมากๆแล้วนะครับที่จะได้ตัวยอสโก้กวาร์ดิโอลแนวรับชาวโครเอเชียนะครับของอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมครับโดยในเวลานี้นะครับทางโรมาโน่ก็บอกว่าทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับเจรจาสัญญาส่วนตัวนะครับกับยอสโก้กวาร์ดิโอลจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแหละครับ ซึ่งในรายงานข่าวก็บอกว่าในเวลานี้นะครับทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียวแล้วนะครับนั่นก็คือการเจรจาค่าตัวกับทางอาร์เบไลป์ซิกครับโดยทางอาร์เบไลป์ซิกครับในรายงานข่าวก็บอกว่าต้องการ 100 ล้านยูโรด้วยกัน สำหรับนักเตะอย่างยอสโก้กวาร์ดิโอนะครับช่วงหลังนี้ถือว่าได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากครับฟอร์มดีสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นกับทีมชาติโครเอเชียครับพาโครเอเชียนะครับผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลได้ในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา และกับสโมสรอย่างอาร์เบไลป์ซิกครับก็ช่วยให้อาร์เบไลป์ซิกนะครับไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วครับก็ถือเป็นแนวรับที่โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับทางยอสโก้กวาร์ดิโอนะครับทั้งรูปร่างก็ดีนะครับการอ่านเกม และที่สำคัญเขาไม่เคยกลัวใครหน้าไหนนะครับ และถ้าเกิดแมนซิตี้ได้ตัวมาแล้วก็โอ้โห ใช้คำว่าโคตรสุดยอดนะครับแนวรับของแมนซิตี้คงจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ โดยในเวลานี้นะครับทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็ปิดดีลทางมาเตโอโคซิชได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยอสโก้กวาร์ดิโอนะครับกำลังจะกลายเป็นนักเตะโครแอตคนที่ 2 ครับที่ย้ายเข้าสู่สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับ และนอกจากนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับนักเตะอย่างดีแคลนไรซ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แมนซิตี้กำลังหมายปองอยู่ถ้าได้ตัวมาแล้วก็ครับนี่ครับคือชุดทีมที่แข็งแกร่งสุดๆเลยครับนี่เป็นการคาดการณ์ครับ line up ของตัวผู้เล่นแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้าครับ ผู้รักษาประตูครับเอแดสันครับแนวรับครับมีทางรูเบนดิอาสนำทัพครับเล่นร่วมกับจอห์นสโตน และก็ยอสโก้กวาร์ดิโอครับเป็นไงชุดนี้แข็งแกร่งโคตรๆครับแดนกลางครับโรดี้กับดีแคลนไรซ์ครับก็เป็นนักเตะที่ชัวร์สุดๆในการออกบอลพลาดยากมากครับแล้วตัวรุกนะครับมาเตโอโควาซิชครับเควินเดอร์บรอยแจ็คกรีลิชครับฟิลโฟเดนและหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงฮาแลนด์โคตรสุดยอดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับนักเตะอย่างยอสโก้กวาร์ดิโอครับรวมไปถึง line up ชุดนี้ของทางทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมกดตั้งเป็นรายการโปรดครับกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ ส่วนใครนะครับอยากคุยมันๆกับผมนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับ